เมื่อพระพุทธเจ้าของเรา ที่พระองค์ออกเสด็จทางหลุดพ้นเนี่ยนะครับเขาเรียกเสด็จออกแสวงหาโมกขธรรมเนี่ยวันหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์เรียกตัวเองว่าไงรู้ไหมครับพระองค์เรียกตัวเองว่าตถาคต ตถาคตแปลว่าไงรู้ไหมครับแล้วผู้เข้าถึงซึ่งความรู้แจ้งว่าเป็นเช่นนี้เอง เพราะคำว่าตถะ กับอาคตะมาปัดรวมเข้าเป็นตถาคตเนี่ยครับคำว่าตถะคำนี้นะครับถ้าเป็นคำนามเต็มๆเรียกว่าตถตา แปลว่าความเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นเช่นนั้นเองคือความหมายที่เรากำลังเป็นอยู่ทุกขณะ ประเด็นของเราเราไม่ยอมรับความเป็นเช่นนั้นพระจิตเราขัดขืน เราไม่ยอมรับความแก่ ความแก่จึงกลายมาเป็นที่มาของความทุกข์ระทม เมื่อเช้าผมจึงบอกว่าผมรู้สึกดีเหลือเกินที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เขาเป็นเพื่อนเราเรารอพบเขาอยู่ปล่อยให้เขาเข้ามาความหมายคืออะไรความหมายคือความแก่ความเสื่อมชำรุดของสังขารไม่ใช่เป็นสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์อะไรเราทุกคนเนี่ยครับรอคอยนานกว่าจะแก่ไม่ใช่อยู่ดีแก่ได้เลยนัดหมายกับเพื่อนเขาไว้แล้ววันนี้ถึงเวลานัดแล้วก็จะมาแล้วต้อนรับขับสู้เขาไว้ดีผมนี่จึงรู้สึกดีเป็นที่สุด ผมไปกรุงเทพเมื่อไม่นานมานี้ครับและความที่ผมเนี่ยเป็นคนแก่ขี้ลืม และปกติผมมีเป้ใบเดียวไปไหนผมก็มีเป้ใบเดียววันนั้นไปกับภรรยาผมยังต้องลากกระเป๋าอีกใบหนึ่งด้วย พอไป จะเข้าไปในสนามบินเชียงใหม่ต้องผ่าน security ครับเขาต้องให้กระเป๋าไปผ่านเอ็กซเรย์นะครับผมก็ผ่านทั้งกระเป๋าทั้งเป้แต่ตอนผมหยิบผมหยิบมาเฉพาะเป้แล้วผมก็เดินไปนั่งรอที่ประตูขาขึ้นเครื่อง นั่งรอไปสักพักผมมีความรู้สึก เอ๊ะวันนี้มันอะไรมันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผม ประมาณสักห้านาทีหรือเกือบสิบนาทีผมนึกอ๋อผมมีกระเป๋าอีกใบวิ่งกลับไปที่ security มันยังวางอยู่เลยแสดงว่าไม่มีใครเอาไปอ่ะนะ ผมมาเล่าให้คนที่ผมบอกวันนี้ผมรู้สึกดีมากที่สนามบินเชียงใหม่มีเพื่อนมาส่ง เขาถามมีใครมาส่งอาจารย์เพื่อน ขันธ์ที่มันเสื่อมเป็นเพื่อนนะครับ มันมาเตือนผมให้รู้แล้วว่าสิ่งที่มันเป็นหัวใจ ที่ผมเคยทำได้อะไรเงี้ยปัจจุบันต่อไปอาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นหัวใจความหมายที่ว่านี้เรากำลังพูดถึงความเป็นเช่นนั้น ความเป็นเช่นนี้ความเป็นเช่นนั้นความเป็นเช่นนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยคือหัวใจสำคัญเรารู้ด้วยความคิดมาตั้งเยอะแยะหลายอย่างแล้ววันนี้ให้มารู้ด้วยใจเถอะครับและเราจะทำความรู้สึกให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ด้วยกันมันมีเรื่องขัดข้องหมองใจกันบ้างก็เป็นเช่นนี้เองอย่าไปถือโทษโกรธเคืองเขาวันใดที่เขาโกรธเราก็แสดงเขาต้องเครียดมากแล้ว เขาต้องแบกรับไอ้อารมณ์หนักๆนี่นั้นก็ให้เขาโกรธเราเถอะครับแล้วเราก็แบกรับแล้วถ้าเราไม่โกรธตอบสักพักเขาก็หายโกรธแต่ถ้าเราไปโกรธตอบสิครับเราจะโกรธกันนานเลยถ้าเป็นอย่างนี้เพราะขอให้ทำความรู้สึกแบบนี้ให้ได้ทำความหมายแบบนี้ให้ได้และเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนเราจะมีความสุขมากที่วันหนึ่งเราได้แก่ และเราจะมีความสุขมากที่วันหนึ่งเราก็ได้ปฏิบัติกิจสำเร็จแล้วกลับบ้านได้ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นความหมายแบบนี้นะครับเป็นความหมายที่ผมอยากจะฝากไว้กับทุกท่าน